ลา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  ยังจำได้ใช่ไหม วันนั้นเราอยู่ด้วยกัน
ครับขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งในโอกาสที่พวกเราได้ถอดป้ายฟ้า การที่พวกเรารับป้ายฟ้านั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เพราะว่าป้ายฟ้าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าพวกเราเป็นนักศึกษาใหม่ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับรุ่นพี่ รวมไปถึงบุคคลอื่นๆรวมทั้งครูบาอาจารย์ก็ได้รับทราบว่าพวกเรานั้นคือชั้นปีที่หนึ่ง ซึ่งอาจจะต้องได้รับการดูแลให้คำชี้แนะนะครับเป็นพิเศษ เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาสู่ การเรียนในระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ แต่การถอดป้ายฟ้านั้นเป็นการบ่งบอกว่าพวกเรานั้นได้ผ่านระยะเวลา หนึ่งปี ได้ผ่านการเรียนทั้งวิชาการ แล้วก็ได้ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ มาเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ ประสบการณ์ที่ได้รับก็คงจะมากเพียงพอ รวมไปถึงการปรับตัว การดำรงชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่กับเพื่อนๆ พี่ๆ รวมถึงการปรับตัวในการเรียนด้วยนะครับ ฉะนั้นการถอดป้ายฟ้าจึงเป็นการบ่งบอกว่าพวกเราได้รับประสบการณ์มาแล้วในระดับหนึ่ง ถ้าเป็นต้นไม้ก็คือกล้าพันธุ์ที่พร้อมที่จะ รับปุ๋ยรับน้ำรับดินที่จะเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เจริญเติบโตงอกงาม ออกดอกออกผลในโอกาสต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ครูก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอฝากพวกเราทุกคนนะครับ ให้เป็น นักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ ในฐานะนักศึกษาวิชาชีพครูที่ดีนะครับ ปฏิบัติตนอยู่ใน กรอบที่ดีงาม เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆชั้นปีที่หนึ่งต่อไป แล้วก็ขอฝากการ ทำกิจกรรมนะครับต่างๆ ขอให้ สืบทอดสิ่งที่ดีงามต่อไปจากรุ่นพี่ เพื่อที่น้องใหม่ที่เข้ามาสู่รั้ว มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ บ้านสีฟ้าของเราคณะศึกษาศาสตร์ จะได้เป็นตัวอย่างแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติต่อไป ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและโชคดีครับ
ถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใด อยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่า ความสุขในบ้านเรานั้นสวยงามเพียงใด
ครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยที่ในนามของสโมสรนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะครับประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ขอยินดีกับน้องๆทุกคนในวันนี้นะครับ ที่พวกเราได้ กดป้ายเนาะปีนี้เป็นปีที่ คณะเรา เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย การเปลี่ยนแปลงนั้นทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น แล้วก็สิ่งที่ ต้องปรับกันต่อไป ยังไงพี่ ก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับใน เรื่องของกิจกรรมเนาะพี่ก็จะต้องไปละ ปีหน้า ปีต่อไปก็จะเป็นพวกน้องๆที่มาทำกิจกรรมแทน ฝากไปกับน้องๆทุกคนนะครับฝากคณะของเราด้วยฝากกิจกรรมของเราด้วยสิ่งที่ดีๆนะครับสานต่อไป สิ่งที่ ไม่ค่อยดีหรือว่าเราไม่ค่อยที่จะประทับใจเราก็ค่อยปรับค่อยเปลี่ยนกันไป พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะไม่ทิ้งคณะของเรา ทำตัวให้น่ารักเช่นเป็นเฟชชี่ ทำตัวให้ดีเช่นเป็นว่าที่คุณครูเนาะ พี่ก็ยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับ ยินดีนะครับ
ยิ้ม ทุกคนต่างอิ่มหัวใจ คล้องรักพันผูกดูแลกัน เราพร้อมหน้าตรงนี้ ยินดีและสบสายตาร่วมสร้างเวลาแห่งความฝัน
ครับก็ขอสวัสดีน้องๆ รหัส ห้าหก ทุกคนนะครับ วันนี้ พี่ชื่อพี่เบนซ์นะครับ เป็นประธานรุ่น ห้าสอง ก็เป็นตัวแทนของสารหัส ห้าสอง คณะศึกษาศาสตร์นะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ ที่ได้ถอดป้ายฟ้านะครับ พี่ก็หวังว่าน้องๆจะเก็บป้ายฟ้าไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็จดจำไปตลอดไปนะครับ แล้วก็ ขอให้น้องๆช่วยกันทำกิจกรรม ปีหน้ามาดูแลน้องนะครับ เป็นปีสองเหมือนที่ดูแลก็ขอฝากน้องๆทำกิจกรรมต่อจากที่พวกพี่ได้สร้างกันมานะครับ พี่ก็ขอฝากน้องๆดูแลคณะศึกษาศาสตร์ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับรหัสห้าหกทุกคนที่ ในโอกาสจะได้ปลดป้ายฟ้าของตัวเองออกจากตัวนะครับ หากเราพูดถึงป้ายฟ้าแล้วนะครับน้องๆ เวลาถอดป้ายฟ้าออกแล้วจะรู้สึกว่าเรา ปลดอะไรบางอย่างนะครับออกจากตัวเรา แต่น้องๆหารู้ไหมว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่น้องๆจะต้องรับเข้ามาใส่ตัวนั่นก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆที่หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ป้ายฟ้าที่เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นปีหนึ่งเนี่ยนะครับ จะยังคงจดจำและตราตรึงอยู่ในใจน้องๆทุกคนนะครับที่ น้องๆได้ผ่านประสบการณ์ ผ่านกิจกรรมการเรียน และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น้องๆได้ร่วมกันมานะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้น้องๆได้ จดจำเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันเองว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นปีหนึ่งด้วยกันนะครับสิ่งนี้เหล่านี้ก็ขอให้น้องๆได้เก็บไว้เป็นประสบการณ์ดีๆและนำไปสู่การบอกต่อน้องๆและ การพัฒนาตัวเองในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีน้องๆรหัสห้าหกนะครับพี่นะครับพี่ก๊อฟนะครับ พี่ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่รหัสห้าสี่นะครับ จำได้ไหมว่าในป้ายฟ้าของน้องมีอะไรบ้าง ทุกคนนะครับคงจะจำได้นะครับ แต่พี่อยากให้น้องรู้ไว้นะครับว่าป้ายฟ้าของน้อง มีประสบการณ์มากมายที่น้องได้รับในขณะที่น้องเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งหลังจากที่ปลดป้ายไปแล้วก็แสดงให้เห็นว่า ความเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งเริ่มหมดลงแล้ว หน้าที่ต่อไปของน้อง ก็คือการเป็นพี่ เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่น้องห้าเจ็ดต่อไปนะครับสมกับ ประสบการณ์ที่น้องได้รับการถ่ายทอดมานะครับ ประสบการณ์สิ่งไหนดีๆนะครับขอให้น้องเก็บไว้นะครับแล้วก็สิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับควรได้รับการปรับปรุงนะครับก็ปรับปรุงสืบไปนะครับเพื่อ ให้ คณะศึกษาศาสตร์ของเรานะครับ ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรต่อไปครับ ขอบคุณครับ
วันนั้นเราอยู่ด้วยกันช่างดูพิเศษกว่าวันไหน ในบ้านมีรอยยิ้ม ทุกคนต่างอิ่มหัวใจ
สวัสดีครับน้องๆครับหกพี่ก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะครับที่สามารถผ่านมาถึงวันนี้ได้สำหรับพี่ในนามตัวแทนของพี่ๆรหัสห้าห้านะครับก็ขอ ให้น้องอดทน เพราะว่าความอดทนจะทำให้เราเป็นคนโดยสมบูรณ์นะครับ สู้ๆครับยังไงก็มีพี่คอยเคียงข้างอยู่เสมอครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆ คงจะจำเสียงพี่ได้นะคะ อีกไม่นานน้องๆ ก็กำลังจะขึ้นเป็นปีสองแล้วนะคะ น้องจะได้เป็นทั้งน้องและพี่ในเวลาเดียวกัน ขอให้น้องทำหน้าที่ทั้งสองอย่างให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าข้างไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเจออะไร ขอให้น้องสู้ๆ และสุดท้ายนี้หวังว่าน้องคงจะไม่ลืมห้องเชียร์และพี่เชียร์นะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านคงไม่ใช่บ้านถ้าลืมคำว่าเรา หาก
แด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 สวัสดีค่ะ พวกพี่สองคนนะคะก็เป็นตัวแทนจาก จาก
สถานการณ์
สันทนาการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันปลดป้ายฟ้าแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ น้องๆทุกคนนะคะอารักษา ยังไงล่ะ กฎต่างๆนะคะของคณะ นะคะ ให้เหมือนกับตอนนี้น้องห้อยป้ายนะคะ
ค่ะก็แสดงความดีใจกับน้องๆห้าหกด้วยนะคะสำหรับการถอดป้ายฟ้านะคะแต่จงจำไว้ว่าในป้ายฟ้าไม่ใช่เป็นมีแค่ชื่อของน้องแต่ป้ายฟ้ามีพี่มีเพื่อนแล้วก็มีน้องนะคะพี่ฝากน้องห้าเจ็ดให้น้องห้าหกดูแลด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ครับพี่ก็เป็นตัวแทนจากลีศึกษาศาสตร์นะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องๆทุกคนนะครับที่วันนี้นะครับมีพิธีเอ่อปลดป้ายฟ้านะครับเนาะ
ครับผมพี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับ ให้ทำกิจกรรมของคณะต่อไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้คณะของเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปแล้วก็กิจกรรมเหล่านี้จะเป็นตัวเรียกได้ว่าส่งเสริมประสบการณ์การที่จะไปเป็นครูที่ดีในอนาคตได้นะครับผมก็ทางหน่วยศึกษาศาสตร์ของเราก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ลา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 
พี่ก็อยากให้น้องๆเก็บประสบการณ์ต่างๆ ที่เคยทำงานกับคณะเราไว้แล้วก็ช่วย
พี่ดีใจนะคะที่มีน้องห้าหกเป็นน้องน้องก็พี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย
ถ้านักศึกษาครูตระหนักว่าตนคือว่าที่แม่ครูของชาติ จะไม่มีความชั่วใดในโลกเลยครับ ที่นักศึกษาครูจะกล้าทำขอให้น้องทุกคน
แสดงความยินดีกับน้องๆห้าหกนะคะที่ได้ปลดป้ายแล้ว
ครับยินดีด้วยนะครับน้อง
ต่อไป
อยากให้น้องและน้องของน้องมากกว่าที่พี่รักน้องนะครับ ครับครับบ๊ายบาย
สิ่งที่พี่เป็นห่วงก็คือน้องอย่าไหว้เพื่อนนะคะ
อยากให้น้องมองป้ายฟ้า เป็นสิ่งที่ช่วยเตือนน้องมากกว่า ว่าในนั้นมันเก็บประสบการณ์อะไรของน้องไว้บ้าง
บอกน้องอย่างหนึ่งนะคะว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่คณะศึกษาศาสตร์ยังมีอะไรที่น้องต้องทำอีกเยอะ
อ๋อพี่ก็เป็นตัวแทนมาจากเมเจอร์ศิลปะเนาะผมป้ายแล้วสบายจัง
ในบ้านเรานั้นสวยงาม
And ice cream. Enjoy it before it melts.
Congratulations!
ลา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 ส่งต่อความรักจากใจถึงใจ จับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกัน บ้านคงไม่ใช่บ้าน ถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใด อยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่า ความสุขในบ้านเรา นั้นสวยงามเพียงใด ส่งต่อความรักจากใจถึงใจ จับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกัน บ้านคงไม่ใช่บ้าน ถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใด อยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่า ความสุขในบ้านเรา นั้นสวยงามเพียงใด ลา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  ลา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 
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พวกพี่นะครับในฐานะตัวแทนของวินัยศึกษาศาสตร์ทุกชั้นปีนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่จะได้ถอดป้ายฟ้าแล้ว ถ้าน้องถอดป้ายฟ้านะครับ พวกพี่ก็อยากฝากให้น้องช่วยเหลือกันทำงานนะครับ ในอนาคตน้องๆก็จะมีน้องมานะครับ ก็ขอให้น้อง รู้รักสามัคคีกัน
กูว่าแล้ว
เอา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  ต่อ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 เยี่ยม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 ต่อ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 
ช่วยเหลือกัน
ต่อต่อ
เป็นตัวอย่างที่ดีของน้อง
เออครับผมก็ ต่อต่อต่อ ครับก็ขอให้น้องๆนะครับ ดูแลช่วยเหลือกันนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ที่ผ่านมานะครับพวกพี่อาจจะทำให้น้อง ลำบากใจหรือว่า เบื่อนะครับ ก็ขอให้น้องเก็บไว้ในใจนะครับ
จะจบแล้วจะจบแล้ว จะจบแล้ว
ขอให้น้องดูแลตัวเองนะครับ
สู้ๆนะครับ
สู้ๆ
ฝากคณะด้วย
สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับฝากให้น้องๆทุกคนช่วยเหลือกันมาทำงานเพื่อคณะด้วยนะครับ
เอ๊ เอาไปแล้วไม่เอา
กายจะเหนื่อยเมื่อยล้าอย่าไว้วัน
ใช้แรงใจฝ่าฟันทุกวันแหลายสแกงต้องผ่านการเวลาผมจะก้าวต้องผ่านความอดทน
ศึกษาขอมือหน่อย
ศึกษารักคนเลย